คือเขาบอกว่าเวลาที่พี่จะทำ Business Reinvention เนี่ย มันมีคำคำหนึ่งที่มันต่างกัน โลกวันนี้ถ้าพี่ต้องการให้คนคิดธุรกิจใหม่ๆอ่ะ มันคือการคิดที่มันไม่ใช่ Blue Ocean Red Ocean คือเขาบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดพี่คิดอะไรที่เป็น เค พี ไอ เดิม แต่ว่ามัน improve ขึ้นเนี่ย มันคือ incremental improvement แต่พี่คิดอะไรใหม่ๆ จริงๆเลยเนี่ย มันจะเป็น innovation แล้วมันก็จะมีตัว renewal ก็คือว่าพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าพี่ทำมาแล้วพี่จำเป็นต้องการปรับให้มันสามารถแข่งขันได้แต่ยังในธุรกิจเดิม ถูกไหมสามอันนี้มันจะมีวิธีตั้ง เค พี ไอ ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าพี่ต้องการที่จะทำให้สิ่งที่พี่ทำวันนี้ efficiency ตก revenue ตก เป้าของพี่ก็คือว่าพี่จะเพิ่มอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสิ่งที่พี่จะทำก็คือว่าพี่จะต้องพัฒนาตัวเองให้กลับไปอยู่ใน track เดิมให้ได้ อันนี้ไม่ค่อยยาก เค พี ไอ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเป็น renewal แล้วพี่จะต้องได้ผลเลย พี่จะได้ by quarter พี่จะได้ by year พี่จะได้ half year แต่ถ้าพี่ต้องการ improve สิ่งที่มันดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นในธุรกิจเดิม มันจะเป็น renewal ตลาดพี่ก็ยังดีอยู่นะ แต่ถ้าพี่ปล่อยไว้อย่างเงี้ยพี่จะพี่จะเสีย market share ไป บางครั้งพี่จะต้อง cannibalize ตลาดตัวเอง แต่เพราะพี่จะไม่ทำทันทีนะ พี่จะค่อยๆทำดังนั้น เค พี ไอ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าพี่ต้องการเพิ่มอะไรในส่วนใหม่ๆ ที่พี่ยังไปไม่ถึง ซึ่งอันนี้มันก็จะยากหน่อย ถูกไหม แต่ถ้าพี่จะไปขนาดที่เป็น new business จริงๆ เนี่ย มันจะไม่มีทางที่พี่ได้ภายในปีแรก ดังนั้นพี่จะต้องตั้งให้มันเป็น milestone เป็น journey ไปว่ามันจะค่อยๆ ขยับอะไรไป อันนี้คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า วันนี้ธุรกิจมันต้องมี สาม horizon มันจะต้องกลับไปเปลี่ยนตั้งแต่ recruitment training performance management เปลี่ยนทุกอย่าง เพราะพี่ไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันได้ ใน สาม บริษัท ถ้าพี่มี สาม บริษัทอยู่ในบริษัทเดียว พี่ต้องไปคิดว่าพี่จะต้องปรับอะไรที่มันเป็น base และพี่จะปรับอะไรที่มันเป็นส่วนเพิ่ม ให้พี่คิดอย่างนี้ องค์กรมันจะต้องมีmobile phone เครื่องหนึ่ง มันคือ process ที่ทุกบริษัทจะต้องใช้ process เดียวกัน leadership competency พี่จะต้องใช้เหมือนกันทุกองค์กร ไม่ว่าพี่จะธุรกิจไหน เพราะวันหนึ่งถ้าพี่ rotate คนทุกคนจะต้องพูดภาษาเดียวกัน ถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นตัวอื่นๆ อย่างเช่น incentive อย่างเช่น training อย่างเช่นอื่นๆเนี่ย อันนั้นเรียกว่าเป็น application ถ้าพี่จะไปเมืองจีน พี่จะไม่เปลี่ยน mobile phone ถูกไหม พี่จะไม่ซื้อหัวเว่ยพี่ใช้ Apple ของพี่ได้ แต่พี่ก็โหลด Ali App Alipay มา ดังนั้นมันจะมีแอปพลิเคชันที่มันจำเป็นสำหรับธุรกิจพี่ แต่มันจะต้องมี core อันหนึ่งที่จะต้องใช้ร่วมกันทุกบริษัท ดังนั้นพี่จะต้อง identify ได้ก่อนว่า ในองค์กรทั้งหมดมันมีอะไรบ้างที่มันเป็น fundamental process ที่เราไม่เปลี่ยน แล้วมันมีอะไรบ้างที่เราเปลี่ยนเร็ว พี่ไม่สามารถเปลี่ยน performance management ทุกปีได้นะ ดังนั้นพี่จะต้องปรับเลือกทำในสิ่งที่คิดว่าจำเป็นเข้าออกเข้าออกพวกนี้ประเด็นก็คือพี่ต้องกลับไป revisit process มัน พี่ไม่สามารถใช้ process เดิมได้นะครับ